ข้าวมันไก่ หัวแรดข้าวมันไก่ในตำนานเนี่ย เออ น้ำซุป เนี่ยข้าวมันไก่ในตำนานหนองหัวแรดนะ มาอีกชุดหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ อีก100นี่สั่งเป็นร้อยเนี่ย อ่ะกินให้อิ่มนะ กินข้าวมันไก่กัน เขาบอกข้าวมันไก่ในตำนานในเขตหนองหัวแรด ดูดิ จานใหญ่ขนาดนี้เลย ไข่ข้าว น้ำจิ้ม อันนี้น้ำซุปเหรอ
พิเศษ
ไหนลองซุปหน่อย
พิเศษสองธรรมดาหนึ่ง
หอม นี่น้ำจิ้มหอมใบเตยเนาะ